สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนชัยพันธ์ครัวคุณย้งวันนี้เราจะมารีวิว อาหารจานเด็ด นั่นก็คือ บะหมี่หมูตุ๋นนี่นะฮะ อร่อยอร่อย ส่วนประกอบก็จะมีหมูตุ๋นนะลูกชิ้นนะแล้วแต่ความชอบนะฮะ แล้วก็ บะหมี่แต่วันนี้เราใช้เป็น มาม่าเส้นมาม่านะฮะ แล้วก็มีถั่วงอกนะฮะ เดี๋ยวส่วนประกอบต่างๆจะเขียนไว้ใต้คลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อนๆก็ไปดูได้นะฮะเนี่ยชมนะฮะ นี่นะฮะ อาหารจานเด็ดเลยนะฮะ นี่นะฮะ อร่อยนะฮะ บะหมี่นี้จะอร่อยก็อร่อยที่น้ำซุปนะฮะ เดี๋ยวสูตรต่างๆจะเขียนไว้ใต้คลิปให้ชมกันนะครับ นี่ฮะ หมูตุ๋นอร่อยๆนะจ๊ะนะจ๊ะ นี่ นี่ลูกชิ้นหมูนะฮะ สูตรเด็ดเลยแล้วก็นี่หมูตุ๋นนะฮะ นี่หมูตุ๋น นี่ใส่ใบโหระพาด้วยนะเพื่อความหอม อันนี้เส้นหมี่ เป็นเส้นมาม่านะนี่นะ อร่อยอร่อยจ้า นี่นะ นี่ น้ำซุปนี่อร่อยสุดยอดเลยเดี๋ยวขอชิมนิดหนึ่งนะ น้ำซุปนี่ อร่อยจ้ะ น้ำซุปอร่อยนี่ สูตรก๋วยเตี๋ยวเนี่ย หรือบะหมี่เนี่ยจะอร่อยก็ต้องอยู่ที่น้ำซุปนี่นะฮะการทำน้ำซุปนี่นะฮะ นี่นะ เดี๋ยวสูตรจะเขียนไว้ใต้คลิปนะเพื่อนๆก็ไปชมได้นะ แหมนี่ นี่ นี่เส้นมาม่า นะจ๊ะนะจ๊ะ อร่อยจ้า นี่ นี่ อันนี้ใบโหระพา นะใส่เพื่อความหอม นี่ หมูตุ๋นนี่นิ่มนะ นิ่มมากๆเลย เดี๋ยวขอชิมนิดหนึ่งนี่ อืม สุดยอดเลยฮะ เยี่ยมยอด ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืม กดติดตาม กด subscribe กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่ง กิ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจจะได้ทำคลิปต่อไป นะสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ ไปละกิ๊บกิ๊บไปละกิ๊บกิ๊บหอมอุ่น